เอาครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมแล้วก็ Game Dead by daylight นะฮะ ก็วันนี้มาเล่นอีแม็กกี้นิดนึงฮะจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะเล่นหรอกนะโอ้โหผีกระดิ่งว่ะ จริงไม่ไม่ได้ตั้งใจจะเล่นตัวนี้เลยนะแต่ว่ากดผิดนะฮะลืมเปลี่ยนตัวนะ เมื่อกี้ก็ แม่งเอ้ย perk อะไรก็ไม่มีเลยฮะมีแต่ perk มองกล่อง มาทำไมวะเนี่ย ไม่แหลกจังวะ กล่องกล่องมีสองอันฮะ แถวนี้ ใช้ perk ให้เป็นประโยชน์จริงๆแล้วแบบ มันก็รู้อยู่แล้วนะ อันนี้มีห้องใต้ดินนะผม ไปเอาข้างบนก่อนแล้วกันนะ โอ้โหไม่โคตรแหลกเลยว่ะ เดี๋ยวปรับภาพแป๊บหนึ่งฮะ โอ้ภาพแม่งสุดเลยสัตว์ โอเคมาดูหน่อยว่าได้อะไร ขอแจ่มๆหน่อยฮะ กำลังจะอัพแม็กกี้นะ เพราะว่าตอนนี้เจคเวลสี่สิบไปแล้วครับผม ได้ perk แชร์ perk อะไรครบแล้ว เดี๋ยวไปเล่นตัวอื่นบ้างอยากได้ sprint ฮะ จะได้หนีกับเขาได้บ้างนะ ความจริงไอ้ฮิวก็อยากได้นะ sprint ก็อยากได้อะไรก็อยากได้วะเฮ้ย ไฟฉายโอ้โหเจอแล้วไง ชิบหายแล้ว เอาไม่ตามเหรอ เอา โอ้โห หลุดเฉยวะ แตกชิบหายพี่น้อง โอ้โหพี่ ผ่านไปผ่านไป นั่นไงล่ะ มาแถวนี้ป่ะ กูไปแล้วครับ มาจากไหนวะนั่นไง ชิบหายแล้ว ทันไหม น่าจะทัน โอ้โหสตันไปดิ เห็นกูเปล่าวะ แม่งหลบกันอย่างนี้เลยฮะไม่เห็นว่ะ ไม่เห็นเฉยว่ะอืมไปสับเพื่อน <laughs> เหี้ยเพื่อนโคตรซวย พาตีนมาหาเพื่อนฮะ ยังไง ไปทางนู้น กูอยู่แถวนี้แหละนะ โอ้แม่งนอนละชิบหายละ โอ้แม่งยังมีคนไปปั่นซ้ำอยู่พี่จิตใจทำด้วยอะไร ไปช่วยเพื่อนหน่อยแล้วกันนะ ตานี้เล่นสายบูแล้วครับผม แม่งเล่นสายหลบมาหลายตาแล้ว ตานี้มาผิดว่ะ สายบูแม่ง ตรงไหนแขวนตรงไหนหือ วี ไอ พี ชิบหายแล้วไง ใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งดิ้นนะเว้ย มาช่วยอยู่ เฝ้าเปล่าวะ ชิบหาย เช็คตู้ เช็คตู้ข้างล่างฮะ รอมันออกมาก่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อน ออกมาละ โอเคไม่เห็น หิวหิวหิว ใจเย็นเพื่อนหิวแม่งตรงนี้แหละนะ มาละ ชิบหายเพื่อนนอน เพื่อนนอนอีกรอบตามมาไหมเนี่ยแมวก็ไม่มี ไม่มาฮะ สวยไหม มันฟันโดนเพื่อนว่ะพยายามจะบล็อกแล้วนะ ใจเย็นเพื่อนกูอยู่นี่ใจเย็นโอ้โหแม่งปล่อยเลยสัตว์ ใจมดมากฮะ ใจมดจริงใจมดจริงบอกเลย แม็กกี้ไม่ปลื้มแม็กกี้ไปละ แม็กกี้ไม่ปลื้มอย่างแรงนะ ไปยังผีไปยัง ไปแล้วจะได้ลงไปเอากล่อง โอเค ลงไปเอากล่องละ รู้สึกแหลกมาก คลิปนี้จะลงได้ป่าวะคนดูแม่งแหลกแน่นอนฮะ ผมเล่นยังแหลกขนาดนี้นะไม่รู้เป็นไรนะปกติไม่ได้แหลกขนาดนี้นะ หรือว่าเป็นเพราะ ผีวะเน็ตมันกากหรือเปล่า ไม่เป็นไรฮะ โอ้เพื่อนแม่งไม่ดิ้นไม่อะไรไม่เครียดอะไรเลยอ่ะโอ้โหไม่ถ่วงให้เลยนะ ใจมดใจตุ๊ดมากฮะบอกเลยนะใจตุ๊ดสุดๆเจออะไรวะเนี่ยโอ้โหไฟฉาย เอามาทำไมสองสามอันวะไฟฉายเนี่ยฮะ ซ้ำเว้ย มีละเอาอันเดิมนั่นแหละ ฟาดฟาดหน้าผีก็ไม่ได้ฮะ เกมเมื่อกี้นะผมใช้ไฟฉายครับแบบส่องหน้าผีอ่ะแบบ จะจะกันเลยอ่ะส่องไม่โดนอ่ะมันยืนให้ส่องเลยมันยังไม่โดนเลยผมงงมากเลย เฮ้ยเดี๋ยวนู้น เอาหมดแล้วไง มาไหม ตรงไหนวะ หลุด น่าจะหลุดนะน่าจะหลุด โอเค หลุดเฉยฮะ เอาผีมาตรงนี้นะวะ โอเคกลับไปทางเดิม ผีน่าจะเล่นไม่ค่อยเป็นนะฮะ อืมเล่นไม่ค่อยเป็นโดนสับไปอีกคนแล้วฮะ อืมแม่งนอน กูว่าเป็นแล้วแหละ <laughs> อย่างนี้นะ โอ้โหถ้าจะเร็วขนาดนี้ ยังไม่ได้ปั่นไม่ได้ทำอะไรเลยนะเสาก็ถอนไม่ได้อ่ะปั่นหน่อยแล้วกันเจอเครื่อง โอเค เดี๋ยวไม่ได้แต้มฮะเดี๋ยวจะไม่รอดด้วยดิ มันจะ ใจเย็นเพื่อน ขอปั่นก่อน โอ้โหถ้าจะระคังแบบนี้แม่งน่าจะเฝ้าแหละ ปั่นแม่งก่อนนะใจเย็นเพื่อน อย่าเพิ่งตายว่ะ อย่าใจ <laughs> อย่าเพิ่งใจตุ๊ดบอกเลย ถ่วงไว้ก่อนเดี๋ยวไปช่วยแน่นอน โทมัสสิบสี่ ใส่เสื้อโทมัสสิบสี่ฮะแม็กกี้โอ้โหไม่ได้ยินเสียงละ หันหน้าหนีก่อน โอเค จะเสร็จละ จะเสร็จแล้วบอกแล้วว่าจะเสร็จแล้วนั่นไงล่ะเสร็จละ เฮ้ยมันมาแถวนี้เห็นเงา เจอกูป่าวะเนี่ย โอ้โหแม่งนอนไปคน คนเดิมฮะ ช่วยแน่นอนช่วยแน่นอนโอ้โหตายเลย ชิบหายตายเลย ช่วยไม่ได้ ตรงนั้นมีเครื่องอีกเครื่องหนึ่งฮะ รอซ่อมเครื่องนั้นแล้วกันนะ ไปยัง ไปเถอะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงฮะรอให้มันไปจริงๆก่อน ไม่ใช่เดินมาทางกูนะเว้ย นี่ฮะ ยังไม่เริ่มเลยเหรอ ตรงนู้นมีเครื่องหนึ่ง ตรงนี้เสาโดนจัดไปแล้ว ทำอะไรไม่ได้มากครับปั่นได้อย่างเดียวนะเสาถอนไม่ได้ไม่มี perk มี perk เดียวอะมองกล่อง เอามาทำไมวะเนี่ย อยู่ไหน หลุด หลุดเฉย หลุดเฉยหรือเปล่า หลุดเฉย มันได้ยินเสียงซ่อมฮะ แต่ว่ามันคงไม่เห็นผมอะ โอ้แม่งมา มาละ ตรงนั้นฮะ โอ้ยเหี้ยแม่งไม่เห็นว่ะ แอบก่อน โอเค รอดเฉยฮะ เครื่องไหน เครื่องนู้น เดี๋ยวมันมาแถวนี้อีกแล้ว นั่นไงฮะ เดินไปละ เห็นกูป่าวะเนี่ย น่าเห็นนะ วิ่งไปแถวนู้นดีกว่าครับ แถวนู้นมีไหมสักเครื่องหนึ่ง ขอเครื่องเดียวเอง แถวนี้น่าจะมีฮะ ไม่มีไฟเลยนะ นี่ไง เจอเครื่องละ เฮ้ยมีกล่องด้วยว่ะ โอเค เยี่ยมเลย เอากล่องก่อน นี่ เปิร์กมองกล่อง ใช้ประโยชน์นะฮะ เครื่องเครื่องไม่เอาแล้วแหละ เอาของก่อน เอาไปแล้วก็ตายก็ไม่ได้อยู่ดีนะ เฮ้ยกับ แผนที่ แผนที่หน่อยแล้วกัน แผนที่ไม่ค่อยมีฮะ ไฟฉายนี่เพียบเลย เต็มคลังอะบอกเลยฮะ คือถ้าโอ้โหแม่งมาแล้วสัตว์ โดนละหนึ่งดอก หรือเปล่า โอ้ยเชี่ย อือวืด โอเค ได้อยู่ ไม่มีเครื่องป้องกัน อะไรเลย โดนละหนึ่งดอก ชิบหาย เข้าบ้าน โอเค โดด เยี่ยม อุ้ย มันมาว่ะ มาครับ มันมาละ ตรงนี้จุกได้ ใช่ไหม มาว่ะ มาดิ ตรงนี้จุกได้ มาตรงไหน เฮ้ย ชิบหาย ทันเปล่า ทัน มาแล้ว อือหือ มาครับ มันมา เฮ้ย หาย มาทางนี้ มันมาทางนี้ โอ้โห โอเค แม่งเอาจริงว่ะ เฮ้ย ไล่จริงว่ะ นั่นไง แม่งมาแล้ว ทันเปล่าวะ มาจริงไหม มาจริง โดดไป ทัน โอ้ ไม่ทัน สัตว์เอ้ย ชิบหาย ไกลเกิน เฮ้ย แม็กกี้ นั่นไงล่ะ มาแล้ว มาด้วยความคิดแค้น โอ้โห กูรอตั้งนาน เพิ่งปั่นเสร็จ โดนอัญเชิญขึ้นสู่ยอดเสาแล้วครับผม ไม่เหลือนะฮะ โอเค ดูทรงแล้วไม่น่าจะมาช่วยนะ คนนี้ ชิบหาย เฮ้ยมาเปล่าวะ สงสัยวิ่งไปเปิดประตูครับผมนั่นไงล่ะเปิดประตู เปิดประตูเสร็จออกไหมออกเลยไหม ออกเลยไหมเพื่อนกูดิ้นแล้วกันนะเพื่อหลุด กูว่ามึงคงไม่มาแหละนะ อ่ะยื้อให้นิดนึงฮะ เผื่อมา เฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนวะเฮ้ยมาวะ โอ้โหเพื่อน เยี่ยมมาก ยังไงเพื่อนรีบๆหน่อยกูจะตายแล้วครับผม เลือดแม็กกี้จะหมดหลอดแล้วเพื่อน แดงแผด แดงจี๊ดแดงจ๊าด โอ้โห อะไร เร็วๆมันไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันไม่อยู่ไม่ใช่เหรอ เพื่อนเร็วๆเพื่อน โอ้ยังไงเพื่อน โอ้อะไรของมึงวะเสียงผีก็ไม่มี โอ้ยสัตว์ชิบหายมาช้าลีลาเหลือเกิน โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับ Dead by daylight สวัสดีครับบาย